เคยรู้สึกไหมว่าตัวเองเก่งกาจที่สุดในโลก สิงโตตัวหนึ่งในป่าลึกก็คิดแบบนั้น แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ สิงโตตัวนี้ชื่อว่าลีโอ เขาคำรามเสียงดัง เขาคิดว่าความแข็งแกร่งคือทุกสิ่ง แต่แล้ววันหนึ่ง เขาเห็นเต่าน้อยกำลังลากผลไม้ลูกโตอย่างทุลักทุเล เจ้าเต่าไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือนะ แต่ลีโอรู้สึกแปลกๆในใจ ให้ฉันช่วยไหม เขาถาม โอ้ ขอบคุณมากเลย เต่าน้อยตอบด้วยรอยยิ้ม ลีโอช่วยเต่าน้อยแบกผลไม้ และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกมีความสุข ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแกร่ง แต่เพราะเขาใจดี ว้าว ตั้งแต่วันนั้น ลีโอกลายเป็นสิงโตที่กล้าหาญและใจดีที่สุดในป่า ความใจดีคือพลังที่แท้จริง เขาเขียนอย่างมีความสุข และนั่นคือวิธีที่ลีโอได้เรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อ แต่อยู่ที่หัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของลีโอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ แล้วคุณล่ะ เคยทำอะไรดีๆ ให้ใครแล้วรู้สึกดีบ้างไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ เพราะทุกๆวันมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นเสมอ